สวัสดีครับทุกคนเราอยู่กับเกม MIO ใน EP ที่ 3 กันแล้วนะกับสำหรับ demo ครั้งนี้นะครับ เราก็ได้ทำการเปิดแผนที่ได้ด้วยตัวเองแล้วนะ ไม่ต้องเชื่อมต่อกับคนนั้นแล้ว คราวนี้ผมก็มี mark ไว้ 2 จุดนะครับ ส่วนจุดอื่นๆผมไปสำรวจแล้วไปต่อไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวเราจะไปจุดแดงๆที่ mark ไว้ 2 จุดนั้นนะครับ ไปกันเลยนะ ซึ่งก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ผมทำการอัปเกรดเท่าที่มันจะทำได้แล้วนะใน EP demo นี้นะ ก็ไปกันต่อเลย ไปที่จุดแรกตรงนี้กันต่อเลย มีอะไร มีทางให้ไปต่อ โอ้ทางแดงเต็มไปหมด เอ๋ตรงนี้เหมือนเป็นประตู พังเข้าไปได้ ข้างใน มีอะไร อ๋อ เป็นทางออกมาตรงนี้ โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ เป็นทางเชื่อมต่อออกมาตรงนี้นั่นเอง ก็เดี๋ยวเราไปข้างบนกันต่อเลย ไปตรงที่บอสที่เรา พ่ายแพ้ต่อมันมานะครับ มาลุยกันเลย หลังจากที่เราได้พ่ายแพ้ต่อมันแล้ว วันนี้แหละเราจะมาแก้แค้นมัน ทำไมคุณมาอยู่ที่นี่ มาเพื่อปราบแกไงล่ะ นี่ โอ้โห โอ้ โอเค โอเค หมัดมันชักกลับโดน damage ด้วยนะ มันมีหลบมีหลบมีหลบเหรอ หลบได้เหมือนกันเฟ้ย เดี๋ยว โอ้โห นี่หลบได้ หลบได้เฟ้ย โอ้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  มี โยกหลอก เกือบแล้ว โอเค เรียบร้อยไงล่ะปราบได้แล้วเฟ้ย A cat defeated โอเคมา อยากเอาเรื่องเหมือนกันเราก็เกือบแตก มีอะไรให้เก็บไหมไม่มี เดี๋ยวเราเติมเลือดก่อนเติมเลือดเติมเลือด โอ้โห อีกขีดนึงเติมให้เต็มไปเลย เราไม่รู้อะไรจะอยู่ข้างหน้า มีทางให้ไปต่อเดี๋ยวลบมาร์กตรงนี้ด้วย โอเคมีทางให้ไปต่อ ฮ่าฮ่านี่เนี่ย ซ้ำซ้ำซ้ำ ทำอะไรไม่ได้ด้วย ไม่ได้นึกว่าจะตีให้แตกได้ ตรงนี้มีประตูเปิดมัน แล้วเราเข้าไปข้างใน โอ้โหมีทางให้ไปต่อนึกว่าจะจบแล้ว เปิดประตู ข้างในมันอันตราย มีทางข้างล่าง ลงไปได้ไหมไม่มีใครทราบ Unknown Object เก็บมันมา ชิวพาด 0/4 โอเคได้ชิวพาดเต็ม ข้างบนก็ไปได้ ข้างล่างก็ลงได้เช่นกัน เป็นเดโมที่ยาวนานมาก บอกตามตรง โอ้รูซอกหลืบ ในนี้มีอะไร มีประตู เราอยู่ตรงนี้ไปเปิดประตู เต๋ประตูติด Metropolis Central Gate เฮ้ยไอ้กองหวัดดีเพื่อน มา เอ้เราเจอใครเนี่ย โคลอมบิน่าฟังเขา ยินดีต้อนรับสู่เมโทรโพลิส โปรด ทำตัวให้เหมือนกับอยู่บ้านของคุณนะ โอเคฉันจะทำตัวให้เหมือนกับอยู่บ้านนะ โอ้ ตรงนี้มีประตูให้ไปต่อ นี่แก demo จริงๆใช่ไหมเนี่ย ตรงนี้มีอะไร City Gate Osia Missing กด A Adjun ขอบคุณสำหรับเล่น demo โอเค ก็ demo ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับเกมนี้ใน demo ก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ใน EP หน้าเกมหน้านะครับ สวัสดีครับ